Can I call you baby? Can you be my
อากาศเป็นไงคะที่นี่
Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, oh no pretend. Stick by my side even when the world is caving in.
Oh, don't you worry. I'll be there whenever you want me.
I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. It's only you, nobody knew I put you first.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาที่พักมินิมอลบนดอยช้างกันนะคะทุกคน ที่นี่คือ Arroon คืออันเนี้ยเป็นที่พักเพิ่งเปิดใหม่เลยบนดอยช้าง ยังมีกลิ่นใหม่อยู่เลย
<laughs>
เข้ามาดูกันดีกว่า นี่นะคะ โซนแรกที่เรามาเจอก็จะเป็นในส่วนของแบบเครื่องใช้ต่างๆนะ มีไดร์เป่าผมให้กาน้ำร้อน แล้วก็มีแบบพวกเซตชากาแฟดริปให้ด้วย นี่เก๋มาก นี่นะคะมีแบบอันนี้เป็นผงกาแฟดริป
อืม
น้ำเปล่าแล้วก็พวก amenity อุ๊ย อุ๊ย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 
อะไร
อันนี้มีแบบ bubble bath ด้วยแสดงว่าต้องมีอัน เขาตกแต่งเป็นเหมือนแนวมินิมอลเนอะน่ารักน่ารัก
ใช่ใช่ เออขาวๆ clean clean
มีความขาว clean แบบแล้วก็มีไม้เป็นไม้อ่ะ
นี่มีตู้เย็นอยู่ด้านล่างนี่นะจ๊ะเผื่อใครซื้ออะไรมาแช่ได้
นี่เตียงก็ใหญ่
เออ
มีทีวี มีแอร์ คือเรียกได้ว่าเป็นการมาพักบนดอยแบบ
สบาย
สบายอ่ะ ออกมาข้างนอกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะไฮไลท์
ว้า วนี่คือไฮไลท์เลยอ่ะ
สวยมากเลย มีอ่างให้แช่น้ำกับวิวแบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวตอนเช้าเราจะมาลุ้นหมอกกัน แต่ตอนนี้แค่ไม่ต้องเช้าอ่ะ ลมก็เย็นแล้วอ่ะ
ใช
เรียกได้ว่าอากาศเย็นสบายมาก
่ โอ้นี่ถ้าเราแช่น้ำอุ่นไปด้วยนี่จะยิ่งฟินนะ
เย็นมาก
นี่อันนี้เป็น welcome drink นะคะก็เครื่องดื่มต้อนรับที่เขาเตรียมไว้ให้
หอมมาก
อืม อืมเป็นชาพีชเนาะ เย็นชื่นใจ
หอมมาก หอมพีช
อืม
Ooh, if you stay forever, let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can.
พาไปดูรอบๆหน่อยสิคะ
ได้เลย ตรงนี้เราอยู่โซนห้องอาหารส่วนกลางนะคะ
นี่ยิ่งใหญ่เนอะ
ยิ่งใหญ่
นี่ดูมีอยู่3โต๊ะ
ห้องอาหารส่วนกลาง
ประมาณนี้
ทุกคนเวลาที่แบบพระอาทิตย์มันจะตกด้านหลังของรีสอร์ทนะ แล้วเวลาแสงมันส่องอะมันจะดูมินิมอลมากยิ่งขึ้น เพราะมันจะแบบเป็นแสงและเงาเนาะ เราจะลองขึ้นไปข้างบน
เนี่ยมุมเนี้ยที่เราถ่ายรูปกันเมื่อกี้นะ โอ้โห สวยสวย
อันนี้เป็นล็อบบี้
Let me show you love, oh no pretend.
โอ้อันนี้เป็นแบบขึ้นมาชมวิวได้เป็นจุดชมวิวนะ สวย
อากาศดีมาก คือเหมือนแบบดูแบบมีแดดอะไรอย่างงี้นะ แต่จริงๆแล้วมีลมเย็นมากประมาณ 20 องศาได้
เนี่ยเราเห็นวิวแบบ 360 องศาแล้วดูเดี๋ยวจะแพนให้ดูนะคะ
No, I'm not perfect, but I hope you see my worth.
แบบวิ วดีมาก
'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst.
จริงๆดอยเนี้ยเป็นดอยที่ขึ้นง่ายสุดที่เคยไปแล้วอะถ้าแบบเทียบกับไปผาฮีนะที่นี่ถือว่าน้อยมาก
ชิลหูวิวสวยด้วย
เราขับวีออสขึ้นมาก็ได้นะคะ
I need somebody who can love me at my worst.
นี่มาดูวิวดู วิว
No, I'm not perfect, but I hope you see my worth.
'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst.
นี่คือเซตหมูกระทะที่เราสั่งมานะคะ กับวิวแบบนี้แล้วก็มีคนเล่นน้องแมวแบบนี้อีกแล้วค่ะ
Those better days have gone away, but I'm still cold. The heat we made has gone away, and it don't feel the same. I had you in my arms to sleep, and now you're hard to reach, yeah.
I'll only see you every night. In my dreams. As night falls down, I feel my heart missing you're part of me.
นี่เป็นมื้อเช้านะคะที่เขาเตรียมไว้ให้มีไข่พะโล้ไข่เจียวแกงฮังเลแล้วก็เซตแบบอาหารเหนือเนาะแล้วก็ข้าวน้ำส้มอย่างนี้นะคะ เช้านี้นะคะมาทำฟองแช่อ่างกันจ้า เขามีแบบว่าที่ทำฟองให้ด้วยหอมมากอ่ะ ตอนนี้เราก็เช็คเอาท์แล้วนะคะกำลังจะออกจากที่พักกันแล้ว คือบอกเลยว่า Arroon นะคะเป็นที่พักเปิดใหม่บนดอยช้างที่แบบวิวดีมากแล้วก็ฟินมากๆที่มีอ่างนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปแวะคาเฟ่บนดอยช้างกันอีกสักหนึ่งที่แล้วค่อยกลับบ้านกันนะจ๊ะเดี๋ยวตามไปดูกันเลย โอ้รับลมนะคะตอนนี้ เฟี้ยวเนอะ อากาศโคตรดีอ่ะ <laughs> ลมตีหน้า มันก็จะเป็นร้านกาแฟเล็กๆ มาถึงแล้วนะคะร้านกาแฟอาบอนโซ โอ้ย <laughs> บันไดเยอะเหลือเกิน โอ้ยถึงยัง
หมอกลงจัง
อากาศเป็นไงคะที่นี่
หนาวมากอะ เรียกว่าซื้อแล้วก็ทิ้งไว้งั้นค่ะหนาว
กินไม่ไหว
เพราะมันมีไอหมอกแล้วมันเหมือนแบบมีแบบว่าเย็นๆฝนๆ
ชื่อคาเฟ่The BC2 นะคะ นี่คือคนซ่านะคะ ที่บอกว่าไม่หนาว